สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงคุณนิวเคลียร์หรรษากันนะคะ ถึงแม้จะขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วสำหรับคุณนิวเคลียร์หรรษา แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการดูแลรูปร่างผิวพรรณของตัวเองเลย พร้อมเจิดจรัสอยู่แทบทุกตลอดเวลา ล่าสุดคุณนิวเคลียร์ก็ทำเอาอินสตาแกรมของตัวเองลุกเป็นไฟอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวได้หยิบเสื้อ crop ตัวจิ๋วสีดำขับผิวเนียน มาใส่คู่ match กับกางเกงขาสั้นสีขาวที่ตัดกัน ที่เผยให้เห็นทรวดทรงเอวทุกสัดส่วน งานนี้ต่างก็มีคนเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ เพราะนอกจากชุดจะกินขาดเรื่องความเซ็กซี่แล้ว ท่าโพสชิลๆของคุณนิวเคลียร์นั้น ยังส่งผล damage ความแซ่บเกินต้านทานมากจริงๆ นอกจากคุณแม่ลูกหนึ่งจะมีน้องไทก้าเป็นของใจแล้ว ยังแจกความสดใสให้กับแฟนๆคลับทุกคน ไหนจะคุณแม่สุดแซ่บและน้องไทก้าที่น่ารักสดใสของคุณแม่นิวเคลียร์อีกด้วย ยังไงฝากติดตามน้องไทก้าและคุณแม่นิวเคลียร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ หากชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ